เหล็ก เอช พี เก้า นะคะทำเป็นสันหยักนะคะเป็นงานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไป นะ หมุดนะคะเบอร์เซลโรยเชือกครบนะคะเล่มนี้ นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบจุด เจ็ด นิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ สองจุด สาม นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ ห้า มิลนะคะด้ามยาว ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะรวมส่ง เล่มที่สอง ฟูแท้งนะคะ หมดนะคะเมื่อเสกรูเลยเชือกครบนะคะทำลายใบมีดนะคะเล่มนี้ แล้วก็สันหยักนะคะ เหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ ทรงแคม นะ มารัวๆภาษานี่ <laughs> ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบจุดหก นิ้วนะคะความกว้าง ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ สองจุดสี่ นะคะสันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ หก มิลนะคะด้ามยาว ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ สามจุดห้า นิ้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดี นะสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามานะคะ เล่มนี้นะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะรวมส่ง เล่มที่สาม โบวี่นะคะ เป็นงาน handmade ทั้งหมดนะคะลูกค้าทำเป็นสันหยักนะคะตรงนี้ตัวนี้ทำลายใบมีดนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบจุดแปด นิ้วนะคะความกว้าง สองจุดแปด นะคะสันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ หก มิล ด้ามยาว ห้าจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ นะคะเล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะรวมส่ง เล่มที่สี่ นี่จะฉลุรังผึ้ง เล็กแหนบนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้วนะคะ ความกว้าง สองจุดสาม นะคะ สันหนาจะอยู่ที่ เจ็ด มิล ด้ามยาว ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ นะคะ เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทถ้วน มาเชเต้เล่มที่ห้า ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ความกว้าง ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ สองจุดสี่ นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ ห้า มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ ห้าจุดสี่ นิ้ว นะเล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะ รวมส่ง เล่มที่หก เหล็ก เอช พี เก้า นะ งานตีร้อนนะคะ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ เก้าจุดแปด นะคะ ความกว้าง หนึ่งจุดแปด นะคะ สันหนา สี่ มิล ด้ามยาว ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ ห้าจุดสี่ นิ้วนะคะ หนึ่งพัน บาทถ้วน เล่มที่เจ็ด อันนี้งานกิจบิมี่นะ เหล็ก เอช พี เก้า นะงานตีร้อนนะคะ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ดูแลรักษาด้วยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ แปดจุดสาม นิ้วนะคะ ความกว้าง จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ งาน handmade นะคะลูกค้า จะเป็นงาน handmade นะคะ เล่มเดียวในโลกนะคะ เหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะทำลายกรีดใบมีดนะคะเล่มนี้ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะคะรวมส่ง เล่มที่แปดโบวี่นะคะ ตัวนี้ก็เป็นงานกรีดใบมีดนะคะ นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ ความกว้าง จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะคะ สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ แปด มิลนะคะ ด้ามยาว สี่จุดแปด นิ้วนะคะ เป็นงาน handmade นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ รวมส่ง นี่ก็เหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ สันจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวจะอยู่ที่ สี่จุดหก นิ้วนะคะ สันจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า นะ กว้าง กว้างจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะคะ ใบยาวจะอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ เล่มนี้เฉพาะมีดนะคะ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะ รวมส่ง